สวัสดีคนที่รัก plamo ทุกคนด้วยนะครับผม และนี่ก็คือ 30mf Rosan Lancer ตัวนี้จะมีรายละเอียดยังไง เดี๋ยวมาดูกันในคลิปนี้ครับผม โอเค ก็นี่ครับ 30mf Lancer ตัวนี้จะเป็นฝั่งของโรซานเนาะ ถ้าใครติดตามซีรีส์ 30mf เนี่ย ก็จะรู้ว่ามันจะมี 2 ฝั่งเนาะ เป็นฝั่งริเบอร์กับฝั่งของโรซาน ก็คือฝั่งขาวฝั่งดำมาแหละ ซึ่งตัวนี้เป็นฝั่งโรซานก็คือดำ เป็นฝั่ง จะฝั่งร้ายก็ได้เนาะ แต่ว่า ผมว่าเกราะของฝั่งนี้เท่กว่าทางของริเบอร์ โอเค สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะว่า ซีรีส์ 30mf ของ Bandai เนี่ยมันเป็นยังไง ก็ คืออย่างที่บอกไปข้างต้นนะ มันจะมี 2 ฝั่งก็คือฝั่ง Liber กับโรซาน แล้วก็ จะเป็นคลาส เหมือนเราเล่นเกมนั่นแหละ ก็คือจะเป็น RPG ตัวนี้จะเป็น คลาสหอกเนาะ จะมีความเหมือนนักรบมังกรนิดๆ ตัวเนี้ยมันสามารถถอดเกราะแล้วก็ซื้อ part เสริมของ 30mf มาใส่กันได้ คือเกราะอะไรอย่างเงี้ยจะสามารถเอามาใส่ร่วมกันได้หมดเลยนะ ทั้งของ Liber ของโรซานทุกคลาสสามารถใส่ได้กันหมดเลยแล้วแต่เราจะ create แล้วนอกจาก 30mf เนี่ยก็สามารถใส่ร่วมกับ 30ms แล้วก็ 30mm แล้วก็ 30ms ได้ Bandai ก็เลยแตกลายผลิตมาเป็นเหมือนเขาเรียกว่าซีรีส์30 minute เนาะ ก็คือนั่นแหละเป็น3ซีรีส์ก็คือ 30mm MS แล้วก็ MF เนาะสามารถ class up ได้ไปซื้อ part ส่ง part เสริมอุปกรณ์อะไรเขาก็จะมีของเขาแหละ เอามาใส่ร่วมกันได้ มาที่จุดเด่นของ ตัว Lancer ก็จะเป็นโล่ยักษ์ ไม่ยักษ์หรอกก็โล่ที่ใหญ่กว่าหน่อยๆ กว่าตัวอื่นๆ แล้วก็เป็นตัวหอก แล้วก็เป็นเกราะ มังกร เหมือนจะเป็นมังกรเนาะ มันจะ feel กัตใน Berserk นิดหนึ่ง เท่ดี แต่ว่าตัวเนี้ยถ่ายยากมากเพราะว่า มันดำหมดเลย พอดำเสร็จปั๊บมันแทบจะไม่เห็นรายละเอียดอะไรเลยครับ ถ้าไปทำสีเป็นเหมือนแบบ เหล็กดำๆเป็น black steel หรืออะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะถ่ายรูปง่ายขึ้น จุดขยับอะไรก็นะเดี๋ยวลองดู มันจะสามารถขยับขึ้นขยับลงนี้ได้ ในส่วนของ ต้นขา เนาะ งออย่างนี้ได้ แต่ว่า ตัวเนี้ย เกือบทุกตัวของ 30mm 30 เอ้ยเกือบทุกตัวของ 30mf ตรงมือเวลาใส่อาวุธเนี่ยจะหลุดค่อนข้างง่ายครับ ทุกตัวเลยนะ <coughs> ถ้าเป็นอาวุธแบบ ใส่แล้วมันงัดขึ้นงัดลงอ่ะหลุดยังไงก็หลุด เนี่ยฮะให้ดูเต็มๆ โอเคอันนี้ผมต่อดิบนะคือ ใน 30mf อ่ะมันไม่ได้แถม decal หรืออะไรมาเลยนะก็จะเป็น plain ๆอย่างเงี้ย มีแผงมีคู่มือจบ ไม่มีอะไรเลยมี part ใส่มาให้แค่แบบ นิดหน่อย แค่นี้เลยครับสำหรับ ตัว Lancer ก็จะค่อนข้างเหมือนกับ ทุกตัวในซีรีส์ 30mf ตัวนี้จะใช้ body เป็น body แบบ body หลักเนาะ ซึ่งณปัจจุบันนี้ก็จะมี3 body เนาะก็จะมีเป็นเหมือนคนแคระ มันก็ไม่ใช่คนแคระหรอกแต่ตัวสั้นกว่าจะเป็นตัวของ Warrior แล้วก็ตัวสูงก็จะเป็น class Mage แล้วก็ที่กำลังจะออกมาก็จะเป็นคลาสมังกรก็คือจะเป็นมีหางเป็นมังกรเลยผมว่า เหมาะ กับคนที่ชอบเล่นเกมนะ ตัวเนี้ย มันให้อารมณ์เหมือนแบบ เราเล่นเกมดีเราสามารถเอาเกราะเอาอะไรมาใส่เพิ่มได้ ให้มันดูเหมือนเป็น class up ขึ้นมาเป็น up rank เป็นอาชีพอะไรเงี้ย Work โอเคแล้วส่วนด้านในเราสามารถถอดออกมามันจะเป็นคนได้เดี๋ยวผมลองถอดให้ดูแล้วกันนะในคลิปนี้ โอเคก็เดี๋ยว ผมจะถอด ชุดเกราะแล้วกัน นะ โอเค มันต้องเริ่มจากหัวก่อน จะประมาณนี้ จะเป็นมีฟันด้วยเป็นเหมือนกะโหลกนิดนึงของฝั่งโรซานเนาะ ใช้เวลาต่อไม่นานครับสำหรับตัวนี้แป๊บเดียวเท่านั้น ประมาณสัก จะเรียกว่าแป๊บมันก็ไม่ได้เนาะมันประมาณ 3-4 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วถ้าแบบ ขัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะ แต่ถ้าแบบ ต่อแบบไม่ได้ขัดไม่ได้อะไรเงี้ยแป๊บเดียวครับ แต่ว่า 30 minute ไม่จริงครับ30 ครึ่งชั่วโมงเนี่ยไม่แทบจะยากมากแค่หาเกรดก็ยากแล้ว ตัวนี้ให้อะไรมาบ้างสำหรับตัว part เปลี่ยน ก็จะมีไอ้เป็นวงแหวนอย่างเงี้ยแบบที่ไม่มีขีดไม่มีแท่งออกมา แล้วก็มือทั้งหมด3คู่ แค่นั้นเลย ก็เป็นปกติของซีรีส์นี้อยู่แล้ว นี่ ค่อยๆถอดไปเรื่อยๆครับ เนี่ย ง่ายมาก สำหรับการถอดเกราะ แล้วเราก็เนี่ยสมมุติว่าเราไม่ชอบเกราะแบบ เกราะของเบสตัวนี้นะเราก็ไปเอา ของตัวอื่นมาใส่ได้ อย่างสำหรับผมจะมีอยู่แค่2ตัวเนาะจะเป็น Liber Knight กับตัวเนี้ยที่เพิ่งซื้อมา ซึ่งตอนนี้ Liber Knight ก็ คิดว่าน่าจะมีของแล้วล่ะเพราะว่า เขาบันไดรีเรียบร้อยแล้ว นี่จะถอดยากนิดนึง ต้องค่อยๆถอด นี่ครับ ถอดมาอย่างนี้เลย โอเค เรียบร้อยครับ โอเคนี่ครับเรียบร้อย ร่างแบบ โนวิดเหมือนหุ่น13ข้อต่อไหม คล้ายๆนะ มีเกาะตรงเท้าอีกที่หนึ่ง เรียบร้อยตัวเพลนๆ เหมือนกระบวนการแบบเซนไตไหมคล้ายๆนะ เนี่ยฮะ ก็ สามารถได้อิสระแต่พอเป็นกรอบปั๊บมันติด ก็หมุนได้พับได้อะไรได้ ชิวๆ และอันนี้ก็เป็นตัว Knight ครับตัว Knight ของ ฝั่ง Liber เนาะแต่อันนี้เป็น Lancer ตัว Lance ของ Liber ผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาเป็นไหนผมลืมเดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูแล้วกันเนาะ เดี๋ยวการจัดท่าจัดอะไรเดี๋ยวผมโชว์ใน show case แล้วกันเนาะทุกอย่างเป็นไปตาม Bandai เขาทำของคุณภาพอยู่แล้วแหละแต่ว่า บางตัวในล็อตแรกเนี่ยเราก็ต้องเสี่ยงเสี่ยงนิดนึงเนาะ เนี่ยการผงกหัวผงกไปข้างหลังอะไรอย่างนี้ก็โอเคครับ ใช้ได้แต่พอใส่ก่อนแล้วมันจะติดๆนิดนึง ก็ถ้าใครสนใจซีรีส์แบบนี้ก็สามารถไปหาซื้อมาเล่นกันได้นะเพราะว่าตอนนี้มีหลายคลาสแล้วนะที่ออกมาลองไปติดตามกันดูเนาะ ก็เท่านี้ครับสำหรับ 30mf Rosan Lancer ก็ ถ้าใครสนใจก็กดลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะ โอเค จัดไปไปดู showcase กันครับ